แต่จริงๆแล้วก็คงจะต้องมีการคุยกันมาก่อนหน้านี้เพราะไม่นั้นแกไม่กล้าบินมาลงดอนเมือง ถูกไหมมันจะต้องวางแผนมาแล้วว่าพี่ลงดอนเมืองนะเดี๋ยวพี่ กลับบ้านไปเลยหรือไปอยู่ชั้น14หรืออะไรก็ตามทีนะแล้วเดี๋ยวอีก180วันพี่ออกมา มันต้องวางแผนคำถามคือ180วันเนี่ยเราไปเย้ยวถามเขาเสมอว่าอยู่ชั้น14หรือเปล่าอยู่ชั้น14หรือเปล่าป่วยจริงหรือเปล่าป่วยจริงหรือเปล่าเราไม่เคยได้คำตอบเลย
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงบ้านไหนเมืองไหนอ่ะที่เขาไม่สามารถให้คำตอบกับสาธารณชนคนเสียภาษีได้เลยอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นกระบวนการครับ
อืม
กระบวนการคือทำมาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจริงๆแล้วนะครับพี่ปองคนที่เป็นคนใหญ่คนโตทั้งหมดเนี่ยนะเขาอาจจะมีวิธีการพูดกลับไปกลับมาจริงๆผมยังคิดว่าถ้าผมไปแฝงตัวที่นั่นผมจะไปถามแม่บ้านนะ
อืมอืม
แม่บ้านซักผ้าปูที่นอนบ้างหรือเปล่ามีคราบมีเลือดมีอะไรไหมแม่บ้านมีขยะอะไรยังไงดูซิมีกล่องอาหารหรือเปล่ามี
อืม อืม
สายยางอะไรทิ้งมาหรือเปล่ามียาอะไรหรือเปล่าไปถามแม่บ้านเพราะคนเหล่านี้เขาโกหกไม่เป็นนะ
อืม ค่ะ
ฉี่ออกไหมอะไรอย่างเงี้ย
คนชาวบ้าน มีการทิ้งสายปัสสาวะอะไรไหมอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ผ้าอ้อมเปลี่ยนเปล่าเออ
ผ้าอ้อมเปลี่ยนไหมผ้าปูที่นอนเปลี่ยนไหมจริงๆเราหาคำ
เอออืม
อืม
ตอบได้เพราะคนร้ายเวลาทำอะไรมักจะทิ้งหลักฐาน
ค่ะ
เออ
และตอนนี้คุณตั้มถามว่าคุณเทวดาหรือซาตานชั้น14เนี่ยเมื่อลงมาแล้วอ่ะขอเราขึ้นไปดูได้ไหม
อ่า
คุณตั้มบอกว่าขอขึ้นไปดูไหมตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วขอเข้าไปดูซิว่าคุณทักษิณอยู่แบบไหนนอนตรงไหนอะไรยังไงขอขึ้นไปดูได้ไหม
ห้องไหนในชั้น14
ใช่ครับตอนนี้กำลังขออยู่ว่าขอขึ้นไปเยี่ยมในเมื่อคุณทักษิณก็ไม่อยู่แล้วทุกอย่างมันจบแล้วอ่ะขอเยี่ยมได้ไหม
มันมีข้อกฎหมายใดไหมฮะพี่ใหม่เสมอว่าเราจะขอ อันนี้ก็เป็นสิทธิผู้ป่วยนะขอดูในเบื้องต้นได้ไหมว่าคุณใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างในการรักษาคุณทักษิณน่ะ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผมก็ไม่มีความรู้ทางการแพทย์แล้วก็ข้อกฎหมายนะครับ
เขาก็ไม่ตอบเนี่ยทุกครั้งที่ไปเขาก็จะบอกว่ามันเป็นสิทธิของผู้ป่วย ใช่ไหม
อืม
มันเป็นสิทธิของผู้ป่วยแต่ว่าไอ้เราสาธารณชนเราก็รู้ว่าใช่เพราะผู้ป่วยเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วก็อยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งประชาชนเขาก็อยากจะรู้ว่าเป็นสิทธิของผู้ป่วยใช่ไม่ต้องบอกลึกรายละเอียดก็ได้เขาไม่ใช่ฉันไม่ใช่ลูกเมียเขาแต่ท่านอยากรู้ว่าไอ้ที่ว่าป่วยหนักอะหนักอะไร
อืม อืม
เห็นว่าผาใจ
ถึงถามไงว่าใช้ค่ายาเท่าไหร่ใครจ่าย
ใครจ่ายค่ายาใครจ่ายห้องพิเศษ
คร่าวๆบินไม่ต้องลงรายละเอียดนะ ทั้งหมด180วันอะเท่าไหร่
เออ
เออ
แล้วใครจ่าย
เป็นยอดเงินเท่าไหร่
อ่า ถูกไหม
ใครจ่ายค่าห้องพิเศษเพราะว่าหมอตุลเนี่ยบอกว่าตามหลักการแล้วเนี่ยถ้าเป็นนักโทษเนี่ยกรมราชทัณฑ์ส่งมาเนี่ยเขาจะให้อยู่ห้องรวม แล้วก็จะต้องล็อกแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เฝ้า2 คนแล้วก็ถ่ายรูปทุกๆอะไรเงี้ย
2 ชั่วโมงอืม
ทีนี้ นักโทษนั้นๆเนี่ยจะเข้าไปอยู่ห้องพิเศษได้ต่อเมื่อห้องพิเศษนั้นก็คือห้องที่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือในการรักษาโรคเฉพาะ
อืม
เจาะจงลงไปได้ เสร็จปุ๊บก็ต้องออกมาอยู่ห้องธรรมดา
อืม
เพราะว่ารัฐจ่ายอะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องคายคืนกลับไปที่ราชทัณฑ์ตอนคุณบุญทรงเนี่ยมาผ่าหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยหนักมากเลยนะคุณบุญทรงมา2 ครั้งคือผ่า2 ครั้งไม่ได้ในคราวเดียวที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ผ่าครั้งที่1คุณบุญทรงเนี่ยนอนห้องพิเศษจริงเพราะว่าคุณบุญทรงต้องนอนห้องที่แบบคือมันก็ต้องล็อกอะล็อกตัวเอาไว้อะแล้วเดี๋ยวจะต้องมาพลิกไปพลิกมาเพราะคุณบุญทรงแบบผ่าข้างหลัง เสร็จปุ๊บเขาก็ส่งคุณบุญทรงกลับไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
ไปพักที่นู่น
แล้วไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ชั้น8เตียงที่1เนี่ยอยู่เป็นเวลา6 เดือนพอแข็งแรงได้ที่แล้วเนี่ยเขาก็ให้คุณบุญทรงเนี่ยกลับไปที่เดิมอีก3 เดือนหลังจากนั้นก็ไปผ่าอีกทีนึง แล้วก็จะมาอย่างเงี้ยอีก9 เดือนคุณบุญทรง แต่
ซึ่งครับ
มันแตกต่างคุณทักษิณมากเลย
โอ้โหแตกต่างมากคือจริงๆแล้วมีคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณทักษิณตอนที่ไปเรือนจำเนี่ยถามพี่น้องที่เราไปเคยเข้าเรือนจำนะครับเขาบอกว่าต้องทำการสอบประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือถ่ายรูปแล้วถึงจะเข้าไปแดนแรกรับ
จ้ะ อืม
นะครับซึ่งแดนแรกรับเนี่ยก็จะมีขั้นตอนของเขาผมก็ถามว่าไปถึงต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือเลยไหมบอกเปล่า2 วันนู่นให้ทำใจก่อนถึงค่อยพิมพ์ลายนิ้วมือค่อยถ่ายรูปนะครับมีระยะเวลา
อืม
สักระยะหนึ่งแต่ปรากฏว่าคุณทักษิณตั้งคำถามดังๆว่าได้ทำตามขบวนการขั้นตอนนี้หรือเปล่า
เห็นว่าไม่ได้ลงทะเบียน
ถ้าไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้พิมพ์ลายนิ้วมือแสดงว่าคุณทักษิณยังไม่เข้าเรือนจำเลย
เห็นตั้มเคยพูดว่าไม่ได้ลงทะเบียนเอ๊ะตั้มหรือใครนะที่ออกมาแฉ
วัชระเพชรทอง
วัชระเพชรทองว่าไม่ได้ลงทะเบียนนักโทษเลย
ครับ อืม
แล้วเราจะอุปโลกว่าโรงพยาบาล ตำรวจเป็นสถานที่จองจำได้ไงเมื่อเขายังไม่ลงทะเบียนเลย
อืม
คำถามที่ผมถามดังๆในสังคมว่า มันยังไม่ขั้นตอนที่1เลยแล้วคุณบอก2 3 4ข้อแรกมันยังไม่ผ่านแล้วข้อ2 3 4มันจะมีคุณสมบัติผ่านหรือการที่ไปอยู่โรงพยาบาลแล้วนั่นเรียกว่า
อืม
เป็นสถานที่กักขังหรือเป็นสถานที่คุมขังน่าจะไม่ใช่ดีไม่ดีนะคุณทักษิณอาจจะต้องกลับมาเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง
อ้าวโอกาสเป็นไปได้ไหมล่ะอืม
ก็ได้ ก็ คิดได้แค่นี้ครับณวันนี้คิดได้แค่นี้
ครับ
เออ
ครับ